บันทึกสยองจากทหารผ่านศึกค่ำคืนการสังหารหมู่จากนักล่าผู้หิวโหย ย้อนไปในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ป่าชายเลนของเกาะแหลมรี่ในประเทศพม่าเคยเป็นสถานที่สยองขวัญหลังจากที่อังกฤษเข้าโจมตีเกาะนี้บีบให้ทหารญี่ปุ่นวิ่งหนีตายเข้าป่าในคืนวันนั้นทหารญี่ปุ่นต้องข้ามแม่น้ำซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของจระเข้น้ำเค็มสุดโหดโดยบูช สแตนลีย์ ไรท์ผู้เข้าร่วมในการต่อสู้ที่เกาะแหลมรี่เขาได้เขียนบรรยายเหตุการณ์สยองขวัญในวันนั้นเอาไว้ว่าในคืนวันนั้นเป็นคืนที่น่าสยดสยองที่สุดที่ผมเคยประสบมาจระเข้เหล่านี้ตื่นตัวจากสงครามและกลิ่นเลือดรวมตัวกันอยู่ท่ามกลางป่าชายเลนจากนั้นพวกมันก็ค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาหาทหารที่กำลังข้ามแม่น้ำและเริ่มการสังหารหมู่อันแสนโหดเหี้ยมจากทหารญี่ปุ่น หนึ่งพัน นายที่เข้าไปในหนองน้ำบนเกาะแหลมลี่มีทหารเพียง สี่ร้อยแปดสิบ นายเท่านั้นที่รอดชีวิตโดย Guinness World Record ระบุว่าการสังหารหมู่ที่เกาะแหลมลี่ถือเป็นการโจมตีของจระเข้ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์